มันกางเกงม้านะนั่น หืม <laughs> ไลลา จะอ้วง อ้วง อ้วง หอมหรือเหม็น ฮะ มันกางเกงม้านะ มันเป็นยังไง มันเป็นยังไงลูก โอ้ย ฟินเหรอ ฟินกลิ่น ฟินกลิ่นม้าเหรอ หอมไหม ฟินกลิ่นม้าเหรอ โอ้ย ตายตายตาย มันเหม็นไหมล่ะนะ ฮะ <laughs> มันฟินเหรอลูก หืม หอมหรือเหม็น หอมหรือเหม็น บอกสิ หอมหรือเหม็น ฮะ ไปไหน